เอามาดูที่นวดขานวดต้นขานวดน่องนวดไอ้นี่ของ Panasonic นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบถุงลมนะครับ ให้เราสวมใส่นะครับ เป็นไฟญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนเป็นไฟญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จะบอกว่า มันจะมีโหมดให้เราเล่นเยอะมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วตัวนี้ก็สามารถทำเป็นฮีตเตอร์ได้นะครับ ปรับได้สองระดับก็คือ เอ่อความร้อนปรับได้สองระดับนะครับ แล้วก็ความแรง ขวาสุดคือความแรง ค่อยกลางแรงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดให้เราเลือกนะครับ ว่า จะนวดเฉพาะ ตรงไหนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ แล้วก็ สภาพโดยรวมสวยมากนะครับ มือสองนะครับ แต่สภาพสวยแล้วก็จะบอกว่าตรงฝ่าเท้าเขาก็จะมีตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ฝ่าเท้าเขาจะมีลูกไว้กดตรงที่ฝ่าเท้าให้นะครับ เดี๋ยวเราลองทั้งสองข้างนะครับเขาจะมีเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ อันดับแรกปุ๊บเราก็กด อ่า มันก็จะวิ่งละ เราก็ปรับไป แรงสุดแล้วกันเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเลือกโหมด เฉพาะ เฉพาะเขาเรียกอะไรนะ เฉพาะตรงพวกหัวเข่าหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็เลือกได้นะครับ อันนี้ก็ปรับความร้อนได้นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นโหมดให้เราเลือกนะครับ เดี๋ยวลองดูสิ นี่ มันพองแล้วนะครับ เนี่ย ตรงนี้มันพองแล้วนะครับ อืม มันก็จะเป็นถุงลม ก็จะมีถุงลมบีบพองนะครับ เดี๋ยวเราลอง เนี่ย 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 เห็นไหมครับ ถุงลม เอาไว้ เดี๋ยวเปิดทางนี้ดีกว่า นี่น่าจะเห็น ชัดกว่านะครับ อึ๊บ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ จะมีถุงลม สองข้างนะครับ เนี่ย ถุงลมหนึ่งอัน กับถุงลมหนึ่งอันนะครับ ในการบีบนะครับ เราเปลี่ยนโหมดดีกว่า อืม ให้มัน ให้มันพองทั้งหมดเลย ลองดูนะครับ นี่ อันนี้ก็พองแล้วนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ข้างในเนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เนี่ยมันจะเป็นถุงลม เขาจะค่อยๆปั๊มไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ เนี่ย ก็คือจะเทสได้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย มันก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเนี่ย เนี่ย มันก็จะพอง นะครับ โอ้ แข็งแล้วเนี่ย แข็งเป๊ก เนี่ย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คือเทสคร่าวๆได้ประมาณนี้ครับ เพราะว่า นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวดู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 มันขึ้นละ นี่นี่นี่เอางี้ดีกว่า เห็นไหมครับ เดี๋ยวถ่ายไกลๆหน่อยสิ เห็นไหมครับ นี่มันบีบขึ้นละ อืมเห็นไหมครับ นี่มันก็จะบีบเป็นเนี่ยบีบหมดแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับถุงลมแน่นบีบแน่นละ นะครับ มันก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ